พบกันเช้านี้นะคะ เมนู แก้ความหนาวนะคะ เมนูไปวัดค่ะวันนี้ แกงจืดฟักใส่กระดูกหมูนะคะ เป็นเมนูคลายหนาวนะคะ อยู่ที่จังหวัดเลยนี่หนาวมากเลยนะคะ ช่วงนี้ ประมาณ 10 องศาค่ะวันนี้ ก่อนอื่นนะคะ มาดูส่วนผสมกันก่อนนะคะ ทำกันง่ายๆนะคะ ตัวนี้ฟักนี่ของ แม่อ้อยใช้2ลูกค่ะ ปลูกเองนะคะ ปลอดสารค่ะ แม่อ้อยปอกแล้วก็นำมาหั่นชิ้นประมาณนี้นะคะ ส่วนตัวซี่โครงหมูนี่ค่ะ กระดูกหมูนะคะ ใช้ กิโลครึ่งค่ะ ตัวนี้จะเป็นเห็ดหอม 20 ดอกนะคะ เห็ดหอมแห้งแช่น้ำค่ะ ตัวนี้จะเป็นสามเกลอค่ะ อันนี้เครื่องจะจัดเต็มนิดนึงนะคะ แม่อ้อยใช้เป็นกระเทียมไทย 5 หัวค่ะ ตัวนี้พริกไทยนะคะ ใครไม่มีพริกไทยเม็ดก็ใช้พริกไทย ป่นได้นะคะ พริกไทยเม็ด ตัวนี้จะเป็นพริกไทยเม็ดค่ะ จะเป็นพริกไทยขาวหรือดำก็ได้นะคะ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ ส่วนรากผักชี 15 รากนะคะ ตัวนี้จะเป็นสำหรับไว้โรยหน้านะคะ ต้นหอมผักชีค่ะ หรือถ้าใครไม่มีต้นหอมก็เป็นผักชีอย่างเดียวก็ได้นะคะ ส่วนเครื่องปรุงอย่างอื่นค่อยไปดูพร้อมกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาโขลกสามเกลอก่อนค่ะ กระเทียมไม่ต้องปอกเปลือกนะคะ พริกไทยเทลงไปเลยค่ะ นี้นะคะแม่อ้อยมีตัวช่วยนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ สำหรับใส่ สามเกลอของเรานะคะ หรือถ้าใครไม่มีก็ ใส่ลงในหม้อได้เลยค่ะ อันนี้ก็คือ เวลาที่ว่าเราช้อนฟองออกนะคะ เวลาที่ เราต้มหมูลงไปเนี่ย เครื่องของเรามันจะได้ไม่ออกไปด้วยนะคะ ถ้าใครไม่มีก็ใส่ในถุงนะคะ ถ้าไม่มีจริงๆก็ ลงในหม้อได้เลยค่ะ ทีนี้เราก็ปิดเลยค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อย ทีนี้ไปเริ่มแกงกันเลยค่ะหม้อแม่อ้อยก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ นี้ เราใส่ตัวนี้ลงไปก่อนค่ะ ตามด้วยหมูเลยนะคะ ทีนี้เราก็เริ่มปรุงรสกันเลยค่ะ น้อยใส่เกลือไป1ช้อนนะคะ น้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอย2ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วขาว 2 ช้อนนะคะ ทีนี้เรามาช้อนฟองเขาออกนะคะ ฟองเลือดฟองคาวเขานะคะ เนี่ยเวลาที่เราช้อนฟองนะคะ เราก็จะช้อนง่ายนะคะ เราไม่ต้องคอยมาระวังตัวกระเทียม ตัวรากผักชีเรามันจะลอยขึ้นมาตามนี้นะคะ ช้อนได้ง่ายค่ะ มาเริ่มใส่ตัวฟักกันเลยค่ะ ตุ๋นไปพร้อมกันเลยค่ะ เพราะว่า หมูกับฟักก็สุกไม่ยากนะคะ ตามด้วยเห็ดหอมเลยค่ะ ทีนี้ก็ปิดฝาไว้เลยนะคะ ประมาณสักครึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันค่ะ เรียบร้อยนะคะ สรุปก็คือแม่อ้อยตุ๋นไปประมาณ 45 นาทีค่ะ เพราะว่าฟักของเราเนี่ย มันเป็นพันธุ์ที่แบบว่าเหนียวอะค่ะ เนี่ยค่ะ แต่เขาอร่อยมากเลยนะคะ นี่แม่อ้อยก็ต้องเก็บเม็ดไว้ให้คุณยายปลูกต่อ หอมหอม ใช้พริกไทยดำนี่เขาจะหอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวแม่อ้อยขอชิมรสชาติดูก่อนนะคะ เมนูทำบุญแล้วนะคะวันนี้ หอมหอม อร่อยมากเลยค่ะ น้ำซุปหวาน นี้เรามาโรยด้วยตัวนี้เลยค่ะ ต้นหอมผักชีนะคะ ค่ะ หอมมากเลย เมนูทำบุญเช้านี้ อากาศก็หนาวๆแบบนี้ค่ะ ร้อนนี่อร่อยเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ และหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ถ้าถูกใจยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขานะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ